ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือยานบินครับ
ยานบินโอ้ย
ยานบินอันนี้คือยานบินมันคือน้ำแข็งด้วย
ยานบินสิงโตขี่น้ำแข็งด้วย
แกะเสร็จแล้วถ้า
อึบครับ
ต่อถ้าต่อหมดนี้ดี
อืม
แล้วก็
จิ้วยานบินลำใหญ่เลย อันนี้คืออะไรที่ใส่เข้าไป
คือ
คือ
ยานบิน
ยานบิน
ยานยานยานอยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
โอ้
ใช่แต่ว่าหมดแล้วเลย
หมดแล้วเหรอ
ใช่ต่อเอาเอามันมันยิงยิงยิงมาต่อ
ครับผม
ว่าว่ามันมีอีกไหมเหรอ
ยานบิน ยานบิน
โอ้มันมีอีกว่ะ
ไหนไหน
นี่
คือ
นี่ไง
มันคือ
พ่อครับต่อแบบนี้พ่อครับ
อืม
พ่อครับอันนี้ยานบินอะไร
ครับ จิ้ว
ยานบินเหรอ
ยานบิน ยานบิน
รถยานบินมาเลย
ปิ้วปิ้ว
อ่ะ ยานบินเอาระเบิดไปกินเลย
ตูม
ยานบิน กินเลยยานบินจะ
จิ้ว
เราอ่างก็มียานบินลงนะ ยานบินอาปักชึงอุ้ย
ครับ
เออ
ครับผม
ยานบินอีก ยานนั้น ยังไม่หมดครับเหลืออีก ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ยังไม่หมดครับเหลืออีก ยังไม่หมด
ปิ้ว
อืม อืม
ปิ้วปิ้ว อ้าวอ้าวลายตายังเลยตัว
ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี
เออ
ใช่ไหมพ่อ นี่เป็นตัวน้ำแข็งด้วยพ่อพ่อดูสิ
ครับ
พ่อครับดูสิแต่ยังไม่ใส่ พ่อครับดูสิพ่อ
ดูดูตาเยอะมากเลย
มีแหลมๆด้วยแต่ต้องระวังโดนด้วย
ใช่ไหม ครับผม วิว จึบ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 มีตาด้วย โอ้ยานบินสิงโตนะครับ
นี่นะครับยานบิน
ยานบิน
ปล่อยระเบิด
ตุ้มไหนปืนอยู่ตรงไหน
ยัน
อ่ะในปืน
ย่อยะ
ปืนยานบินอยู่ตรงไหน
ย่อยักษ์สระอาหนู
โอ้โหมนมนมนยานบิน
ยานบิน
ยอยักษ์สระอานอหนู
ยานบินวะ
ยานบอใบไม้สระอินอหนู
ยาน
บิน อ่านว่ายานบิน
อะไรคือยานบิน
อันนี้แหละคือยานบินครับ
อ้าวอย่าโอ้ย
เอาหายหลังไปแล้ว
ตูม
ตูมตูมตูม
ยานบินคอขาด ดูสิยานบิน ยาน
ยานบิน เอา
ตู
โอ้แล้วลมแล้ว
มทางก๋วยเตี๋ยวกุ้ง
ทางหมดแล้ว
โอ้
โอเค
โอ้
บ๊ายบาย
บาย